พลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สี่เดินทางตรวจเยี่ยมการฝึกเตรียมการการฝึกและการตรวจสอบเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดระดับกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของหมวดปืนเล็กกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบสี่ณสนามฝึกกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบสี่ค่ายวชิรปราการอำเภอเมืองจังหวัดตาก ทั้งนี้หมวดปืนเล็กกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบสี่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของกองพลฐานราบที่สี่ในการเข้ารับการฝึกและตรวจสอบระดับกองทัพบกซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพของหน่วยและยกระดับขีดความสามารถของกำลังพลทางด้านองค์ความรู้และทักษะทางทหารในระดับหมวดปืนเล็กให้มีความพร้อมสูงสุดในการปฏิบัติภารกิจ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สี่ได้ให้โอวาทเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลรับฟังการบรรยายสรุปตรวจเยี่ยมการเตรียมการฝึกความพร้อมรบและชมการสาธิตการทดสอบความชำนาญทางฐานราบพร้อมทั้งได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่กำลังพลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะในการส่งเสริมในเรื่องการฝึกอย่างเต็มขีดความสามารถค่ะ